นั่นไฟอะไรสีอะไรสีน้ำตาลเหรอ
นะอันนี้
อืม
อันนี้มา
สีน้ำตาลใช่ไหมเกี่ย
อือฮึ
จิ้มดูสีดำเหรอ
อันนี้ไม่มา
มาไม่มาป่ะ
มาแต่ไฟหรี่กับเนี่ยมาชุดนี้
อันนั้นไฟสูงไอ้ตัวเมื่อกี้น่ะเอาเอาเอาตัวเมื่อกี้ตัวที่มาเลย ไอ้ตัวที่มาเลยเออนะ เออเดี๋ยวนะ นี่ไฟหน้าสิบสองเนาะมาแล้ว
สอง
เอาไฟดีดิไอ้ไฟนั่นเล็กๆอ่ะอันสายสั้นดิ
อันนี้
เออเดี๋ยวจิ้มไว้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเย็น ของเส้นนี้มาเนาะ
นะ
เออ วัดข้างนี้นะอันนี้มาแล้ววัดเดี๋ยวเดี๋ยววัดด้วยไฟสูงมาไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน อันนี้อันนี้อันนี้ขั้วยังไม่วัดเนาะเมื่อกี้เนาะ อันนี้ไฟสูง นี่ยกไฟสูงมาแล้วเนี่ยเออไฟมาครบทุกตัวแล้ว ไหนดูดิอันนี้ไฟสูงเป็นสีดำเนาะ
มีไฟสูง
เออสูงสีดำ อืม ไฟมาครบแล้ว ดูไฟต่ำมาไหมอ๋อ เอาไฟเออนั่นมาไหมนั่นน่ะเออนั่นน่ะสีน้ำตาลนะ เออสีน้ำตาลก็มา
มา
เออแล้วไฟรีมาไหม อืม
มาไม่ตัด
ไฟรีมาเดี๋ยวเดี๋ยวดูไฟสูงใหม่เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
มาไม่ตัด
มัน
แฟลชเชอร์ทำงานแล้ว
นี่บ่ไฟเลี้ยว
ใช่
เดี๋ยวไหนไฟเลี้ยวใหม่ดิ
นี่ไง
นี่บ่ ไฟข้างขวาโอเคเนาะไม่ข้างซ้ายข้างซ้ายไม่มีปัญหา
นะ เนี่ย
โอ้
อันเดี๋ยวเราต้องไปไล่ทางนู้น
ข้างขวา ทีหนึ่ง เดี๋ยว